สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อดีวันดีเนาะค่ะเนาะ สิได้เอาเต่าเจ้าบุญรอดนี่ล่ะค่ะ ที่เอาเพิ่นมารักษา ก็อยู่นำคุณหมอก็เกือบ 2 อาทิตย์ แล้วก็เอามาไว้นี่ก็รวมๆแล้วมาไว้นี่พักฟื้น รวมๆแล้วก็เกือบ 3 อาทิตย์พู้นล่ะค่ะนี่ มื้อนี้สิพาเพิ่นไปปล่อยตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนที่เพิ่นเห็นหม่องที่เพิ่นไปหาปลาน่ะ เพิ่นว่ามีคู่โตส่ำๆกันนี่ล่ะค่ะ ลอยมาคล้ายๆกับว่าสิมาหากันล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นถูกยิงอยู่หม่องหั้นเนาะค่ะเนาะ อาจสิเป็นคู่เพิ่นหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าโตประมาณเดียวกันนี่ล่ะค่ะ ก็เลยคิดว่าตอนแรกว่าสิเอาไปไว้นำหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ นำหลวงพ่ออยู่วัด บัดนี้พอแต่เห็นเพิ่นเว้าว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ ก็เลยอยากเอาเพิ่นไปไว้หม่องที่เพิ่นอยู่นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าก็เพิ่นสิแข็งแรงอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าแผลเพิ่นก็แห้งดีแล้วเนาะค่ะเนาะ แผลข้างในน่ะค่ะ บุญรอดเอ้ย บุญรอดเอ้ย แผลเพิ่นข้างในน่ะแม่ค่ะ ก็แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิเอาไปล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นเอาไปรักษานำเพิ่นน่ะนะ เพิ่นเจ็บๆน่ะแม่ค่ะ เพิ่นก็ถูกยิง เราคล้ายๆกับว่าอยู่โรงพยาบาลสิมีเต่าไหมค่ะ เพิ่นอาจสิถูกกลิ่นเต่าคือกัน เพิ่นก็บืนลง นี่ล่ะค่ะ ไอ้หอกที่โดนยิงเนาะค่ะเนาะ นี่ คุณหมอได้ตัดแล้วก็เฮ็ดผ่าออกให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็คือสิพออยู่ตามธรรมชาติของเพิ่นได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิเอาไปปล่อย โอ้ย บัดนี้ก็ใจหาย <laughs> ได้มาอยู่นำกันก็ใจหาย ก็ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อนุโมทนานำกันเด้อค่ะเด้อ ได้บุญนำกันหลายๆ มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ เต่าตัวนี้น้ำหนัก 12 กิโลเนาะค่ะเนาะ 12 กิโล กะผู้ใดเห็นคลิปกะมีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้วันดีค่ะ เต่า 12 กิโล ค่ะ คลิปนี้กะช่วงนี้ก็รอรถอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมนะคะ 980 สวัสดีค่ะ